มื้อนี้นะคะเป็นวันเสาร์นะคะหลายๆคนนะคะขอคงจะมีโอกาสได้หยุดพักผ่อนนะคะเนื่องจากมื้ออื่นเป็นวันอาทิตย์นะคะสาวนาก็เป็นอีกคนนึงนะคะ <laughs> ที่เป็นคนที่บ่ค่อยมีเวลานะคะยากหลายนะคะยากนำไปตัดอ้อยนะคะ มื้อนี้นะคะพอที่จะมีเวลาว่างนะคะสักเล็กน้อยนะคะด้วยความคิดฮอดนะคะก็เลยเอ่ออยากเปิดเพลงสู่พี่น้องฟังนะคะมื้อนี้ ลองทำการมิกซ์เสียงเป็นครั้งแรกนะคะ ขาดตกบกพร่องประการใดก็คงต้องขอโทษขออภัยนำนะคะมีงานเพลงนะคะมาแนะนำนะคะอัลบั้มใหม่ล่าสุดนะคะของบ่าวไผ่พงศธรนะคะแล้วก็มีงานเพลงอีกหลายงานเพลงนะคะที่คิดว่าฟังแล้วนะคะหลายๆคนฟังแล้วก็คงจะ ตรงใจนะคะหรือว่าแทงใจดำของท่านผู้ฟังหลายๆคนนะคะลองฟังเบิ่งกันแล้วกันนะคะสำหรับงานเพลงแรกนะคะเบอร์โทรขี้ตั๋วค่ะ
บ่สนใจอาย ยิ้มให้เฮ็ดหยังน้อนางคนซื้อมือถือห่างๆใจหลงทางนำแก้มอำทำ คือเงียบแท้ลาโทรหากะบ่เว้านำยิ้มให้แล้วไปอำลำใจดำเกินไปหรือเปล่า บ่ได้อยากเจอ ให้เบอร์เฮ็ดหยังน้อนวลหูบ่หัวใจอายปวนรำคร่ำครวญฟังเสียง ผู้สาว แอบยิ้มอยู่บ่ลา ให้ท่าอายแล้วบ่เอาตัวก็เล่นก็เป็นคนเฮาโอ้ผู้สาวบ้านใด สร้างความทรมานคืองานของเจ้าบ่ลาเห็นเบอร์โทรอายโชว์ข้างหน้า เจ้าคงสิสะสมในหัวใจ ผู้สาวเจ้าแกล้งอายกะแหงหักคนง่ายอยากสานต่อสาวบ่รับสายอยากพิมพ์ลายมือถือห่างๆบ่หลงหักอายเฮ็ดให้ผู้ใดน้อหึงสร้างภาพยิ้มมาตาซึ้งทำใจถึงให้เบอร์เปิดทาง อายมันคนเซ่อหลงเจ้าของเบอร์จนตกหลุมพรางเบอร์ขีดตัวก็มีน้อนางมือถือห่างๆ ถูกเจ้า วาง ยา สร้างความทรมานคืองานของเจ้าบ่ลาเห็นเบอร์โทรอ้ายโชว์ข้างหน้า เจ้าคงสิสะสมในหัวใจ ผู้สาวเจ้าแกล้งอ้ายกะแหงฮักคนง่ายอยากสานต่อสาวบ่รับสายอยากพิมพ์ลายมือถือห่างๆบ่หลงหักอายเฮ็ดให้ผู้ใดน้อ หึงสร้างภาพยิ้มมาตาซึ้ง ทำใจถึงให้เบอร์เปิดทาง อ้ายมันคนเซ่อหลงเจ้าของเบอร์จนตกหลุมพรางเบอร์ขีดตัวก็มีน้อนางมือถือห่างๆ ถูกเจ้า วางยา
โทรมาเฮ็ดหยัง เบอร์โทรขี้ตั๋ว
โอ๊ย อ้ายทิดกะดาย อย่าฟ้าวน้อยใจหลาย แค่อยากลองใจอ้ายทิดซื่อซื่อดอก เอ้า เอาขนมไปกิน
จบลงไปแล้วนะคะสำหรับงานเพลงนะคะเบอร์โทรขีดตัวนะคะสาวๆหลายๆคนนะคะผู้ใดตัวผู้บ่าวไว้นะคะหรือตัวผู้บ่าวในเด้อนะคะ สำหรับดีเจสาวบ้านนาแล้วนะคะบ่เคยขีดตัวนะคะนิดเดียวบ่เคยตัวนะคะตัวแต่หลายๆโลดนะคะ เบาบาปหลายนะคะบ่เคยตัวดอกเด้อ เอาละค่ะสำหรับงานเพลงต่อไปนะคะ ในอัลบั้มใหม่ล่าสุดของบ่าวไผ่พงศธรนะคะงานเพลง ตั้งใจแต่ไปยังบ่ถึงว่าซั่นว่านะคะงานเพลง ซึ้งๆนะคะจากหนุ่มน้อยหน้าตาดีอย่างบ่าวไผ่พงศธรนะคะเดี๋ยวเรามาฟังเบิ่งนะคะว่าตั้งใจแต่ไปยังบ่ถึงนี่บ่าวไผ่ตั้งใจเรื่องหยังนะคะ หนุ่มๆหลายๆคนนะคะตั้งใจให้กันนะคะเอ่อตั้งใจจะไปให้ถึงนะคะถึงหัวใจผู้ลังคนว่าซั่นว่านะคะอาจจะต้องใช้ความสามารถแหน่จักหน่อยนะคะเรื่องของหัวใจนะคะแต่ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะฟังงานเพลงนี้กันแล้วกันนะคะตั้งใจแต่ยังไปไม่ถึงจากบ่าวไผ่พงศธรค่ะ
ยอมรับว่าเหนื่อยแต่ก็บ่ยอมท้อใจ ถึงอยู่ตำแหน่งไทยๆปลายแถวคนรอรักเธอ ยากเย็นสำใด กว่าใจจะหาคนคิดถึงเจอ ตั้งแต่มีเธอ ชีวิตเหมือนเจอจุดหมาย ไม่ว่าเมื่อไร หัวใจบอกเคยหยุดพัก ขอเป็นตัวเลือกความรัก ของเธอด้วยความเต็มใจ ได้เจอแล้วบ่คนที่เธอรอและคิดว่าใช่ หากเจอแล้วก็บ่ว่าจังใด แต่รักเขาเบาๆก่อนเด้อ ตั้งใจ แต่ยังไปไม่ถึงโอกาสอีกสักนิดหนึ่งพอทางให้ใจเดินไปหาเธอ อยากบอกว่าหากกะเฮ็ดบ่ได้เพราะไกลเสมอ สงสารจักหน่อยแน่เด้อ ขอไปหาใกล้ๆได้บ่ บ่ดีที่สุด เมื่อเทียบกับคนอย่างเขา เคยถามใจตัวเองเบาๆมันก็ บอกว่าอย่าท้อ แค่คำสั้นๆมันคือนานแท้หนอคำว่ารอความหักสิเป็นจริงบ่ อยู่ในความรับผิดชอบเจ้าเด้อ ตั้งใจ แต่ยังไปไม่ถึงโอกาสอีกสักนิดหนึ่งพอทางให้ใจเดินไปหาเธอ อยากบอกว่าหากกะเฮ็ดบ่ได้เพราะไกลเสมอ สงสารจักหน่อยแน่เด้อ ขอไปหาใกล้ๆได้บ่ บ่ดีที่สุด เมื่อเทียบกับคนอย่างเขา เคยถามใจตัวเองเบาๆมันก็ บอกว่าอย่าท้อ แค่คำสั้นๆมันคือนานแท้หนอคำว่ารอความหักสิเป็นจริงบ่ อยู่ในความรับผิดชอบเจ้าเด้อ ตั้งใจ แต่ยังไปไม่ถึงขอโอกาสอีกสักนิดหนึ่งขอทางให้ใจเดินไปหาเธอ อยากบอกว่าหากะเฮ็ดบ่ได้เพราะไกลเสมอ สงสารจักหน่อยแน่เด้อ ขอไปหาใกล้ๆได้บ่ อยากบอกว่าหากะเฮ็ดบ่ได้เพราะไกลเสมอ สงสารจักหน่อยแน่เด้อ ขอไปหาใกล้ๆได้บ่
เดินทางมาถึงนะคะงานเพลงที่สามนะคะขอเป็นงานเพลงสุดท้ายกันแล้วกันนะคะสำหรับมื้อนี้มื้อแรกนะคะ โอ้ยเนาะ นางเว้าอยู่ผู้เดียวก็เป็นนะคะ คนแถวนี้ก็เลยจะคิดว่าสาวบ้านนาผีบ้าบ่นะคะมานางเว้าไม้อยู่ผู้เดียวนะคะงานเพลงนี้นะคะจากใจสาวบ้านนามอบให้กับท่านผู้ฟังทุกๆท่านกันแล้วกันนะคะงานเพลงรักเสมอไม่ว่าอยู่ไหนนะคะถึงสิบ่ได้พบพ้อกันนะคะได้ยินแต่เสียงนะคะแต่ก็อยากให้รู้ไว้นะคะแม้ระยะทางจะห่างไกลนะคะแต่ความรู้สึกในใจที่มีอยู่นะคะบ่เคยห่างไกลจากท่านผู้ฟังทุกๆท่านเลยนะคะ แทนความฮักความคิดฮอดด้วยงานเพลงนี้กันแล้วกันนะคะรักเสมอไม่ว่าอยู่ไหนนะคะ หลังจากจบงานเพลงนี้แล้วนะคะ ติดตามกันในแท็กต่อไปกันแล้วกันนะคะมื้อนี้ทดสอบระบบนะคะผิดพลาดประการใดขอโทษนำกันแล้วกันนะคะ จะกลับไปปรับปรุงแก้ไขในอนาคตกันแล้วกันเนาะ